สวัสดีครับวันนี้เขยภูไท กำลังพาเพื่อนๆไปที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางจากระยอง กำลังจะเดินทางไปแกรนด์แคนยอนนั่นแหละ
<laughs> ไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ
สมาชิก
สมาชิก
ไปเบิ่งแกรนด์แคนยอนจ้าบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ลูกเป็ด <laughs> มาแต่สกล
โอ้ยมันเพิ่งเปิดป่ะ
มาแต่สกลพอได้หนึ่งติ
ประภาคารระยอง นะครับตอนนี้ก็จอด รถเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันคนเติมน้ำมันรถนะครับ เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็เดินทางไปที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ
เป็นเงิน5,000เหรียญ ขึ้นทางด่วนมา
ทางเข้าที่จอดรถแกรนด์แคนยอนนะถึงแล้ว
นี
มันเป็นห้วยต่ำบลห้วยอี
เบิ่งทางไปเด้อนี่
ออกจากทางด่วนมาจักหน่อย แล้วก็เห็นเซเว่น มันบอกเขาเลี้ยวทางเซเว่นเป็นบอกเออ เลี้ยวทางเซเว่นไปซ้ายเลี้ยวทางด่วน
ไม่เป็นไรถ้าใครมี GPS ปักหมุดได้เลย แกรนด์แคนยอนมา มันจะพามาเราเอง
มันมีป้ายบอกอยู่
มีป้ายบอกอยู่
มาเลย
ขนาดนี้รถหลายเลย
สวัสดีครับวันนี้เขยภูไทนะครับพาเพื่อนๆนะครับ พาทุกๆคนนะครับมา แกรนด์แคนยอนนะครับที่ชลบุรีนะครับ นี่ครับก็ ทีมเดิมนะครับพาเด็กๆแล้วก็พา ภรรยานะครับมาแกรนด์แคนยอนนะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับจอดรถ เรียบร้อย ก็กำลังจะเดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ มาให้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ตรงที่ทางเข้านะครับของแกรนด์แคนยอนนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกก่อนนะครับแล้วก็จะเดินเข้าไป มาถึงแล้วแกรนด์แคนยอน นี่นะครับทางเข้า แกรนด์แคนยอน ไปมาถึงแล้ว รออะไรล่ะเข้าไปเลย นะครับ ตอนนี้ก็มาเข้ามาด้านในแล้วนะครับ กำลังยืนชม แกรนด์แคนยอน กว้างมากๆนะครับ แล้วก็ มีผาหินที่สูง ด้านล่างก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำออกสีเขียวๆนะครับ สูงมากสูงมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆไป เดินชม แกรนด์แคนยอนกันนะครับ ว่ามี มุมไหนบ้างที่สามารถมองเห็นได้ชัดนะครับ บริเวณนี้ห้ามเข้านะครับ นี่ครับ ตามแนวที่ เขากั้นไว้นะครับ ห้ามเข้านะครับ เราต้องเดิน ตรงไปนะครับ เอาเป็นไงแม่บ้านพามาแกรนด์แคนยอนครั้งแรก นี่ก็เป็นครั้งแรกของผม
เราจะไปถ่ายรูปสวยๆกัน
นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาแกรนด์แคนยอน
โอ้มาดูนี่ ว้าย
โอ้โห สูงมากๆนะครับ เพื่อนๆ มันเป็นเหมือนเหว โอ้โหโคตรสูงเลย โอ้เสียวเสียวเสียว ตรงนี้เป็นพื้น
ไม่มีที่กั้น
ถ้าเลยไปตรงนี้คือ เป็นเหวนะครับ ไม่มีที่กั้นนะครับ ด้านล่างเราเป็นน้ำนะครับ สูงมาก ผมดูจาก สายตานี่ผมว่าสูงมากนะนี่ ถึงไหม100 เมตรเนี่ย
น่าจะถึง
เพื่อนๆว่าถึงไหม ดูแต่ น้ำด้านล่างนี่นะครับ แล้วก็ ขึ้นมาบนผาเนี่ย ผมว่าน่าจะสูงเป็น100 เมตรดูนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู อีกมุมนะครับ เดี๋ยวพาแม่บ้านเดินดูหลายๆมุมครับ สำรวจไปเรื่อยๆครับ มีป้าย อ๋อ มันเป็นป้ายของ อิตาเลียนไทยนะครับ ป้ายก่อสร้าง คือไม่เสียค่าเข้านะครับ เสียแต่ค่า จอดรถ 20 บาท ข้างในก็จะมีร้านอาหารนะครับ คาเฟ่ กาแฟขนมนะครับ แต่เราก็เข้ามาชมแกรนด์แคนยอนข้างในก่อน นี่ครับ เดินเข้ามา สุดข้างในนี่ก็นี่ครับ สูงมาก มีป้ายเตือนนะครับ มีป้ายเตือนระวังตกนะครับ สูงมากๆ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับ ที่ผมมา แต่ก็มาเรื่อยๆ เดี๋ยวพยายามถ่ายให้เพื่อนๆทุกคนดูหลายๆมุมนะครับ แกรนด์แคนยอน นี่นะครับ สมาชิก เดินทางมาแต่สกลนครนะครับ เดินทางมาแต่สกลนครมาเที่ยว ระยอง ไปไปเดินไป เดินไปถ่ายรูปกัน สูงมากๆ ตรงนั้นเป็นโรงแรมเหรอฮะ หรือว่าเป็นคาเฟ่
เป็นคาเฟ่ เดี๋ยวเขาเก็บค่าเข้า300ดีใจ
อ๋อค่าเข้า300ตรงด้านนู้นนะครับ ที่เป็นน้ำตกนะครับ คือ ตรงที่ผมจอดรถนะครับ เสียค่าเข้ามานี่20 บาท แต่ด้านนู้นนะครับ ได้ยินเขาบอกว่าค่าเข้า300นะครับ เราคงไม่เข้าตรงนั้นหรอก เราเข้าตรงนี้ก็พอแล้วครับ มาเก็บบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปครับ แล้วก็ มาถ่ายหลายๆมุมให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าแกรนด์แคนยอนชลบุรีเป็นยังไงนะครับ โอเค ใครมีโอกาสก็สักครั้งนะครับ ก็มาเที่ยวมาชมได้ครับ
ถ้าเอาลงไปเอาไว้ในรถนี่มันจากบ่ลงอยู่แล้วไงเขาก็รวบรวดเร็ว ว่าเออถ้าไปได้ละวันก็
ลูกอีสานตะวันออกเฉียง
รถไฟมาแล้ว
รถไฟนะคะ อันนี้ก็เป็นรถไฟ
อยู่ตรงแกรนด์แคนยอนก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ คิวโบกมือใส่รถไฟเร็ว บีบแตรใส่ด้วย รถไฟ รถไฟรถไฟจะไปโคราช ขบวนนี้ยาวกว่าขบวนแรก
เอาไปแอบถ่ายภาพเรามาหน่อยสิ
พาเด็กๆพัก
กิน
กินน้ำนะครับ พักกินน้ำเติมพลังก่อนเพราะว่าอากาศร้อนมาก ตอนนี้เราก็ สั่งน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มน้ำปั่นนะครับ มานั่งพัก ก็อยู่บริเวณทางเข้าแคนยอน ทางเข้าแกรนด์แคนยอนเลยนะครับ โอเคน้ำแอปเปิลเลยนะ
หมูตั้ง
น้ำแอปเปิลอ่ะ
ของบ้านเจ๊เอ๋ง
ชิมให้เบิ่งดิแอปเปิล
อันนี้ก็แอปเปิ้ล
อ้าววะ
น้ำส้มปั่น
เป็นไงล่ะ โอเค
ชื่นใจ
ลุงตีเป็นยังไง
อันนี้น้ำส้มอร่อย
อร่อย เพราะว่าแดดร้อน เยมูกินข้าวหรือยัง
แล้ว
กินแล้ว
กะเพราหมู กะเพราหมูกรอบ
<laughs> พักเติมพลังเรียบร้อยแล้ว
ข้าวเช้าคุณย่า
สถานที่ต่อไปไปไหนดี
เขาตะแบกสกายวอล์กเขาตะแบก
สกายวอล์กเขา
สกายวอล์กเขาตะแบก โอเคครับ
อยู่วัด
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ